Nerd Review.
Quick Review เร็วๆไวๆกับเนิร์ดด้าวันนี้กับ Poor Things นะครับ ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดแนว comedy ดราม่า romance จาก yorgos lanthimos นะครับ ผู้กำกับ The Lobster นะครับ The Favourite นะฮะเราก็ถือว่าเป็นการกลับมาร่วมงานกันระหว่าง yorgos lanthimos กับดาราที่อาจจะเป็นว่าที่คู่บุญคนใหม่ อย่าง Emma Stone นะครับ หลังจากร่วมงานครั้งแรกใน The Favourite เรื่องราวของ Poor Things นะครับเล่าเรื่องราวของเบลล่าแบ็กสเตอร์นะครับหญิงสาวที่อยู่ดีๆ ก็มีความคิดความอ่านแบบเด็กทารกครับอ้ออ้อแอะแอะอ้ออ้อแอะแอะอะไรอย่างนั้นแหละนะฮะ ที่เกิดขึ้นจากผลลัพธ์ทางวิทยาศาสตร์จากการทดลองของดรกอดวินแบ็กสเตอร์นะครับ ซึ่งก็นำพานางนะครับกลับไปสู่เด็กและต้องวิวัฒน์ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะกลายมาเป็นผู้ใหญ่นะครับ แต่ในเส้นทางระหว่างนั้นนะฮะนางค้นพบว่าวิธีการในการเติบโตสู่การเป็นผู้ใหญ่ ที่อาจจะเรียกว่าเป็น shortcut หรืออะไรสักอย่าง something เนี่ยแหละ นางพบว่าเรื่องราวของการมีเซ็กคือสิ่งที่จะนำพานางไปสู่การเติบโตComing of Age ที่มีเซ็กอยู่ในนั้นเต็มๆ มันจะเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่อง Poor Things นะครับ ซึ่ง Poor Things นะครับก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ถือว่าได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะฮะ แน่นอนมันเลยเป็นเหตุผลที่ผมต้องดูไม่ว่าจะยังก็ตามแต่หนึ่งในรายชื่อที่อยู่ในภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมันต้องมีอะไรสักอย่าง something ที่พาให้มันมาถึงตรงนั้นได้ ผมเลยต้องดูและเมื่อดูเสร็จปุ๊บหนึ่งคือผมเองเป็นคนที่ชอบ yorgos lanthimos แต่ก็อาจจะมีหนังบางเรื่องที่ชอบมากชอบน้อยว่ากันไปนะครับ เรื่องที่ชอบมากๆก็คือ The Lobster นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าไอเดียของการเล่าเรื่องราวของชีวิตโสดชีวิตไร้คู่ แล้วก็ต้องมาอยู่ในสังคมที่มันถูกจัดวางทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆนะครับและมันเล่าด้วยเชิงของการเปรียบเปรยแหละพูดง่ายๆซึ่ง Poor Things นะครับมันก็มีคุณลักษณะแบบนั้นแหละนะครับเพียงแต่เรื่องราวเนี้ยผมว่ามันถูกบอกเล่าในเชิงของ comedy เต็มๆแล้วก็ชัดเจนว่าดึงศักยภาพของนักแสดงที่ถือว่าผ่านประสบการณ์ในการเล่น comedy มาอย่างดีอย่างเอ็มม่า สโตนนะครับมารับบทนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายเอ็มม่า สโตนอย่างมาก ถ้าเกิดถามผมว่าจุดเด่นที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มีและผมอยากจะแนะนำให้มาดูได้เลยก็คือเอ็มม่า สโตนเป็นตัวของเบลล่าได้ดีมากๆครับสิ่งที่เราสัมผัสได้จากการแสดงเนี้ยมันคือการที่เราไม่ได้นึกถึงภาพของเอ็มม่า สโตนที่เราเคยดู La La Land Easy A หรืออะไรสักอย่าง something ก่อนหน้านี้เลย เราดูเป็นเบลล่าแบ็กสเตอร์หญิงสาวคนหนึ่งที่มีสายตาในตอนอ่อนเยาว์ที่มันแบบดูแบบโล่งโจ้งดูว่างเปล่าดูแบบมองโลกทุกอย่างดูเป็นความสดใส แล้วเมื่อเราติดตามพัฒนาการของตัวละครนี้ไปเรื่อยๆนะครับผ่านโลกที่นางเจอเรื่องของการมีเซ็กการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ในมุมต่างๆใดๆนะฮะแล้วก็ความจริงของโลกพื้นฐานที่มันเกิดขึ้นจากข้อแตกต่างระหว่างบุคคล ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะเมื่อนางได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้นางก็เติบโตขึ้นมามีความคิดความอ่านเริ่มมีสายตาที่เปลี่ยนไปเริ่มมีวิธีการมองโลกที่มันหม่นขึ้นสายตาที่เราเห็นในช่วงท้ายๆของเรื่องราวเนี่ยมันคือสายตาที่นิ่งคือสายตาของคนที่เป็นผู้ใหญ่อะวิวัฒน์ตัวเองสู่การเป็นผู้หญิงเต็มตัวและเป็นผู้หญิงที่มันอาจจะมีวิธีคิดที่มันไม่เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆอีกในหนึ่งนะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่อง Poor Things เนี่ยแหละพยายามที่จะผลักดันให้เราได้เห็นสายตาของผู้หญิงคนหนึ่งกับโลกปิตาธิปไตยโลกที่ชายเป็นใหญ่ที่แบบว่าโอ้โหคือทุกสิ่งทุกอย่างนี่ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ชายผู้ชายต้องการอะไรผู้หญิงต้องจัดหาสิ่งนั้นให้ผู้หญิงกลายเป็นเหมือนเครื่องมืออะไรสักอย่าง something แบบเหมือนเป็นของเล่นนะพูดง่ายๆนะฮะนี่แหละคือภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดออกมาแล้วมันทำให้เห็นว่าแนวคิดคอนเซปต์อะไรต่างๆเนี่ยไปพร้อมกันกับความเล่าเรื่องที่ไม่ได้มีความซับซ้อนมากโอเคถึงแม้ว่ามันจะมีวิทยาศาสตร์มันจะมีอะไรบางอย่างที่มันดูแบบหลุดโลกมันจะดูแฟนตาซีแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือภาพยนตร์เรื่องนี้มันพยายามสร้าง background ที่แฟนตาซีเพื่อรองรับสิ่งนี้นะครับโอเคถึงแม้ใครหลายคนจะมองว่ามันคืออังกฤษในยุคสมัยหนึ่งเก่าๆหน่อยเป็น100 ปีก่อนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ไอสิ่งที่เราเห็นนะรูปแบบของการออกแบบเรือการออกแบบยานยนต์อะไรสักอย่างเนี่ยมันจะมีความแบบวิวัฒน์ไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่านี่คือโลกแฟนตาซี yorgos lanthimos เขาสร้างโลกนี้ขึ้นมานี่คือสิ่งที่เราอยู่ไปกับมันแต่ขณะเดียวกันมันก็มีบริบทที่สอดคล้องไปกับโลกความจริงที่เราอยู่ด้วยนะครับก็เลยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับการหาตรงกลางระหว่างการประนีประนอมกับการไปได้สุดทางไอ้ที่หนังมันเรทฉอ20 ลบมาดูจบไม่ค่อยแปลกใจเลยเพราะว่า ช่วงที่มันเล่นท่าเซ็กกันจริงๆเนี่ยมันก็หนักหน่วงใช้ได้เลย และนี่คือความคิดเห็นที่ผมมีต่อภาพยนตร์เรื่อง Poor Things นะครับ ใครที่เป็นแฟนของ Emma Stone และผู้กำกับ yorgos lanthimos ไม่ควรพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแม้ว่ามันจะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ถือว่าดีที่สุดในบรรดา 10 รายชื่อที่ได้ชิงออสการ์ในมุมมองของผมนะ ส่วนตัวผมนะฮะ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันมีคุณค่ามันมีความสนุก มันเป็นงานที่ไม่ได้art จัดๆจนจะพูดว่าคุณไปดูแล้วคุณต้องระวังใจตัวเองก่อนไปดู ผมว่าคุณแค่เปิดใจนะฮะ เปิดสมองและรับสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้พาเราไปนะครับ แล้วคุณก็อาจจะสามารถเก็บประเด็น เก็บความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มอบให้คุณกลับมาได้ ซึ่งผมว่ามันมีความหมายมากกว่าภาพยนตร์ที่ดูเพื่อความสนุกอีกเรื่องหนึ่ง Poor Things ให้สิ่งนี้ได้กับคุณนะครับ ผมให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ 9 เต็ม 10 ครับ
Then we can know the world. And when we know the world, the world is ours.